สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 7 มิถุนายน คุณได้ไพ่ Death นะคะ ส่วนเขาได้ Wheel Fortune วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการจบปัญหาเก่าๆนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีกว่า อาจจะเป็นเรื่องการงานเรื่องส่วนตัว หรือว่าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ แฟนคุณได้ไพ่ดีนะคะ ได้ Wheel Fortune นะ ก็อะไรที่เขาคาดหวังนะคะ ก็จะได้แบบสมหวัง แล้วก็จากที่มีปัญหาเนี่ย ก็จะมีพลังบวกมาช่วยนะคะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ถ้าหมายถึงความรักความสัมพันธ์ก็น่าจะเป็นปาฏิหาริย์แห่งรักนะคะ ที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยสามารถที่จะไปต่อกันได้ มีไพ่ trust นะคะ ก็คือการไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ แล้วก็ look for sign ก็ลองเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะ เพราะว่าจักรวาลเนี่ยเขาส่งสารผ่านมาทางลางสังหรณ์นะคะสำหรับคนโสดสนิทวันนี้นะคะ มีโอกาสจะได้เจอกับคนที่ฟ้าส่งมาให้นะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าคุณเปิดโอกาสเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมนะคะ คุณจะไม่อกหักนะคะ